ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดจะมาพูดถึง Game of the Year สองพันยี่สิบ นะคะ สองพันยี่สิบ คือ สองพันยี่สิบ อ่ะเรามาดูกันว่า เกมไหนดี อันนี้เกาลัดเลือกเองนะ ไม่รู้ ใกล้สิ้นปีเนี่ยก็อาจจะมีแบบการ เลือกแบบว่า Game of the Year ตามธรรมเนียมกันนะคะ ซึ่งในเกมปีนี้มันมีเกมดีๆเยอะมากนะ เริ่มจากแบบ Dragon Ball Kakarot เอ๊ะ Dragon Ball Kakarot นี่อยู่อยู่ในนี้มาจะมาถึงตอนนี้ที่เขียนก็จะมี Assassin's Creed Valhalla นะ ที่เรียกว่าแบบ คือมันมีเกมระดับ A บวกเยอะอะออกมาให้เล่นเกือบทั้งปีอะทีนี้เนี่ยเรามาดูกันนะคะว่าเกมไหนเนี่ยสมควรได้รับรางวัล อันนี้เกาลัดว่ามันเป็นมุมมองของเกาลัดเองนะโดยเกาลัดจะแบ่งเป็นสองประเภทสำหรับงานเขียนของเกาลัดชิ้นนี้ คือเกาลัดเนี่ยอันนี้อันนี้ คือคิดเองนะ ไม่ได้เกี่ยวกับของเขานะคะ คือ แบ่งเป็นสองประเภทนะแบ่งเป็นเกมที่คาดว่า น่าจะได้กับเกมที่เกาลัดเนี่ยอยากจะให้ได้นะคะ <laughs> เออคืออยากให้เขาได้อะไรเงี้ย เกมที่คาดว่าน่าจะได้เนี่ยก็จะเป็นการทายว่ามันตรงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ส่วนเกมที่เกาลัดอยากให้ได้เนี่ยคือเกมที่เกาลัดเลือกเองและคิดว่าเหมาะสมค่ะ โดยเกาลัดเนี่ยจะใช้การอ้างอิงจากเว็บเว็บไซต์เกมนะคะ แล้วก็ ที่เขาเนี่ยเปิดโหวตให้ในขณะนี้กัน ซึ่งเกมเนี่ยที่ถูกนำเสนอชิงรางวัล Game of the Year เนี่ยก็จะมี Final หก ไอ Final เจ็ด Remake Hades Doom The Last of Us Animal Crossing Ghost of Tsushima นะคะ ซึ่ง หก เกมที่ถูกเสนอชื่อไปอ่ะคณะกรรมการเขาก็คงกลั่นกรองอย่างดีที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็ สี่ ใน หก เนี่ยเกาลัดก็ได้เล่นแล้วก็ cast ผ่านช่องไปแล้วด้วยค่ะ นะเกาลัดเนี่ยก็ให้นิยามของแต่ละเกมรวมถึงจุดดีและจุดเสียของเกมทั้ง ห้า เกมอ่ะ ส่วน Doom กับ hades อะเกาลัดไม่ได้เล่นไง เกาลัดก็เลยไม่สามารถที่จะคอมเมนต์ ให้ สอง เกมนี้ได้นั่นเองนะคะ ก็จะไม่พูด สอง เกมนี้ละกัน Final Fantasy เจ็ด Remake นะคะ ก็จะเป็นการ renovate ของเดิมให้เจ๋ง แต่ก็ยังไม่ขลังนะสำหรับเกาลัด สำหรับ Final เจ็ด Remake อ่ะเขาทำออกมาได้ดีนะ เออก็เขาเนี่ยพยายามที่จะเปลี่ยนเส้นเรื่องใหม่ แล้วก็ระบบการต่อสู้ใหม่นะคะ เราอาจจะรู้เนื้อหาหลักของ Final เจ็ด ไปหมดนะ แล้วก็จะมีการขายแบบแบ่ง part นะ แล้วก็มีกราฟิกกับ cutscene คือกราฟิกกับ cutscene หลายๆจังหวะมันไม่เนียนอะ เออ แล้วก็แตกต่างกันเยอะอะอาจจะเพราะว่าแบบการ พัฒนาที่มันยาวนานหรือเปล่า หรือว่าเปลี่ยน engine การสร้างเกมทำให้หลายฉากมันดูแบนอะไม่มีมิติ เออ แล้วก็จุดดีเนี่ย คือเส้นเรื่องใหม่เนี่ยเขาพยายามที่จะขยายความเป็นไปได้มากกว่าเดิม แต่จุดเสียค่ะ คือระบบการต่อสู้มันยังไม่ดีพอ แล้วก็เรารู้สึกว่ากราฟิกมันเหมือนกับระบบมุมลึกอะอย่างภาพมุมลึกๆแบบที่มันลึกเข้าไปแบบเวลาเขาคุยหรืออะไรเราก็จะมีแบบฉากเมืองฉากอะไรมุมลึกอะมันกลายเป็นแบนมากๆเลยนะ ที่เราเห็นนะคะ ทีนี้ Animal Crossing ค่ะ สังคมออนไลน์แบบฉบับใหม่ Animal Crossing เนี่ยเขาเป็นเกมที่แบบว่าคือมันฉลาดอะเออเป็นโซเชียลแบบแพลตฟอร์มอีกรูปแบบหนึ่งที่มันมากกว่า Facebook อะอ่าหรือ Instagram เพราะว่ามันเป็นโลกที่เรากับเพื่อนของเราเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในในโลกของเราได้ รวมไปถึงจังหวะของเกมที่มันออกมาในช่วงโควิดนะคะ มันเลยกลายเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เราได้เจอเพื่อนๆในสถานที่แปลกใหม่ ซึ่งเรามีเพียงแค่สวิตช์แล้วก็เกมเนี้ยเราก็จะเจอเพื่อนๆได้ จุดดีเนี่ยก็คือรูปแบบเกมสังคมเนี่ยที่แบบแค่เราลงไปวิ่งเล่นอะเราก็เพลินใจแล้วค่ะ จุดเสียนะคะก็คือความเหงาเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะถ้าวิ่งอยู่บนเกาะของตัวเองคนเดียวทั้งวันทั้งคืนนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ The Last of Us Part ทู ค่ะ สัจธรรมที่สวยงาม เกิดที่ว่าใครเนี่ยจะตกผลึกก่อนกันค่ะ The Last of Us เนี้ยก็จะเป็นบทต่อนะคะของสุดยอดเกมอย่าง The Last of Us ภาคแรกนะ ก็ไม่ได้ทำให้ใครผิดหวังนะ คือเขาเปิดเรื่องด้วยความเจ็บปวดอะแต่เราบอกว่า คือภาคแรกเนี่ยมีแต่คนแบบว่าชอบ แต่ภาคนี้คนเกลียดเยอะ อาจจะเพราะว่าอาจไปทำลายตัวละครที่ทุกคนเนี่ยรักมากๆนั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็เปิดมาด้วยความเจ็บปวดมากๆอะค่ะนะแล้วก็ปิดเรื่องด้วยความเจ็บปวดอีกนะทำให้คนเนี่ยเล่นแล้วแบบโอ้ยทรมานอะไรเงี้ย แต่ทั้งหมดเนี้ยค่ะระหว่างการเล่นถ้าเราเนี่ยเรียนรู้แล้วเข้าใจนะคะวิธีคิดของแต่ละบุคคลที่ดำเนินไปพร้อมๆกันสัจธรรมของโลกความดีงามภายใต้ทุกบทที่เขาพูด แน่นทุกคำพูดค่ะ ซึ่งมันเลอค่ามากกว่าการเป็นเกมจริงๆนะ จุดดีเนี่ยทุกจุดในเกมเลย เพลง sound เสียงบทนะ จุดเสียเนี่ยคือเกมอ่ะมันจงใจเล่นเร่งเราอ่ะเร่งให้ผู้เล่นอ่ะรีบเล่นเพื่อที่ต้องการจะรู้เรื่องราวส่วนตัวแบบต่อไปเรื่อยๆอ่ะมันทำให้เราอ่ะใจจดใจจ่อกับเนื้อหาเป็นหลักอะค่ะในส่วนเรื่องราวสมบูรณ์คือจะส่วนการเล่นเนี่ยคือส่วนเรื่องราวอ่ะเราว่าโอเคนะแต่ส่วนการเล่นมันไม่อิ่มไงเพราะหัวใจมันพยายามเร่งอ่ะเราเล่นแล้วเราพยายามเร่งให้เหมือนกับเกมมันโดนเหมือนบีบให้เราแบบเราต้องเล่นไปข้างหน้าไปข้างหน้าอะไรแบบเนี้ยเพื่อที่จะแบบรู้อยากรู้เนื้อเรื่องตอนต่อไปอะไรแบบเนี้ยค่ะมันเลยแบบ ทำให้เราแบบ เล่นแล้วเกมมันเร่งอะแล้วทำให้เราจบ พอจบทีนี้เราก็อึ้ง แล้วทีนี้เราอยากจะกลับไปเล่นใหม่หรือไม่เล่นใหม่อันนี้ก็แล้วแต่เลยจ้า ต่อมาค่ะ Ghost of Tsushima นะ Ghost of Tsushima เนี่ยเขาก็สวยงามตามท้องเรื่องนะอืมเนี่ยมันเป็นความกเราชอบตรงที่เขาเป็นศิลป์ที่ส่งผ่านเทคโนโลยีอ่ะเออมันมีความคลาสสิกความร่วมสมัยคือ Ghost of Tsushima เนี่ยอาจจะไม่ได้หนักแน่นด้านเรื่องราวอะไรมากมายเหมือน The Last of Us อะค่ะ แต่เขาถูกจัดเต็มในทุกองค์ประกอบอะค่ะ คือก็เราชอบดนตรี ภาพวาด ศิลป์แบบประยุกต์ของเขาอะอินโทรกราฟิก กาบกร ไฮกุอะไรเงี้ย หรือแม้แต่แบบท่วงท่าทำนองของการเล่าเรื่องเป่าแบบขลุ่ยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบเกาลัดเนี่ยชอบตั้งแต่ตอนครั้งแรกที่เขา ที่เขาออก trailer ในงานเกมอะ เออชอบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ตามว่าอยากจะเล่นเกมนี้มากๆเลยแต่คือตามตั้งแต่ตอนนั้นจนจนถึงตอนที่ออกอะคือตื่นเต้นมากเลย <laughs> เออชอบอะไรเงี้ยแล้วพอได้เล่นเราก็รู้สึกเออเราชอบมากอะไรเงี้ยเพราะเขา ทำเกี่ยวกับ มันคือผลงานศิลป์หรือในธรรมชาติอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นภาพวาดในภาพเขียนในแบบพวก ภาพวาดในแบบ ของญี่ปุ่นอะเออแฟนตาซีหน่อยแล้วก็แบบเหมือนภาพวาด ญี่ปุ่นโบราณแล้วก็แบบกึ่งกึ่งแฟนตาซีอะไรเงี้ยอืมทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นศิลป์ดีนะคะ ก็สำหรับ The Last of Us เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> The Last of Us มืนสำหรับ Ghost of Tsushima นะคะจุดดีเนี่ยงานศิลป์เขาเสพง่ายอะค่ะคือเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันสวยงามเพลินใจเราเดินไปแล้วแบบ คือวิ่งขี่ม้าไปเป่าขลุ่ยลมพัด แล้วแบบว่าทุ่งหญ้าอะไรก็คือสวยอะวิ่งไปก็มีแบบทุ่งสีขาวทุ่งดอกไม้สีแดงอะไรแบบเนี้ยคือมันเลยทำให้เราเล่นแล้วเรารู้สึก อินกับบรรยากาศรอบด้านมากนะคะ ที่จุดเสียนะคะ <laughs> จุดเสียของเขาคือเขาซวยค่ะคือฟ้ามันไปส่งเอลลี่ลงมาเกิดตรงนี้อะ <laughs> แล้วยายจะต้องส่งจินมาเกิดปีเดียวกับเอลลี่ด้วยล่ะเออแล้วก็เกิดอะไรกันปีเดียวกันตรงนี้ เออ เออให้โกดได้สักสักตำแหน่งหนึ่งเถอะเราชอบ ทีนี้เรามาดูเรื่อง Game of the Year กันค่ะ ในมุมมองของกรันนะ เอ่อสองเกมอะ สองเกมเนี้ย มันมีคุณค่ามากกว่าการเป็นเกมอะอืม งานศิลป์ร่วมสมัยที่เสพได้ก็คือ Ghost of Tsushima แล้วก็ภาพยนตร์ที่เรามีส่วนร่วมมากกว่าการนั่งดู นั่นก็คือ The Last of Us ค่ะ ทั้งคู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น gameplay หรือกราฟิกเนี่ย คือเขาทำได้ดีนะ เขามีส่วนคือแบบทำได้ดีไม่ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันอะเพราะว่าเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขานะคะ The Last เนี่ยเขาจะเติมความสมจริงด้วยการใส่รายละเอียดทุกมุมกล้องอะคือเขาจะใส่รายละเอียด แบบผนังรายละเอียดตึกนู่นนี่นั่นคือรายละเอียดอะไรแบบนี้เยอะนะคะ แต่ว่า Ghost of Tsushima เนี่ยเขาดันไปเติมความละมุนด้วยความพลิ้วไหว แล้วก็จุดเด่นกราฟิกเนี่ยมันมันไปกันคนละทางนะ เออแต่องค์รวมของทั้งคู่เนี่ยมันกลายเป็นกินกันไม่ลงนะ คือ Ghost of Tsushima เนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาเนี่ยไปเล่นกับเรื่องแฟนตาซีนิดนึงอะเขาจะเป็นเหมือนธรรมชาติที่มันเหมือนออกมาจากภาพวาดภาพเขียนด้วยด้วยแบบอะไรของเขาเนี่ย มันก็จะเป็นสไตล์ของเขานะคะ ทีนี้เกาลัดเนี่ย ก็คาดเดานะคะว่ารางวัลนี้อ่ะยังไงก็น่าจะเป็นของ The Last of Us อะค่ะ เออเพราะว่าการสื่อสาร มันสากลไงสารมันดูสากล แล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้น จนกระแสแบบมันพุ่งขึ้นมาแล้วก็การเปิดเรื่องราวที่ถูกค้างไว้อะทำให้เกาลัดมองว่าเกมเนี้ย อาจจะได้รางวัล เนี่ยนะคะ The Last of Us สองนะคะ แต่ส่วนตัวนะเออเกมที่เกาลัดอยากให้ได้อะกลับกลายเป็น Ghost of Tsushima เพราะว่าเกมอะมันคือเกมไง คือ The Last of Us อะมันสุดมันเก่งคือสุดอะบทเบิดมันดีมันสุดนะ แต่คือมันอะ มันก้าวคือ The Last เนี่ยมันก้าวข้ามความเป็นเกมไปแล้วอะมันกลายเป็นหนังอะเออมันสุดมันคือไม่ใช่ไม่ดีนะคือดีนะ คือเขาอะก้าวข้ามความเป็นเกมจนกลายเป็นหนังคือเหมือนกับ อาจจะเรียกได้ว่าแบบเป็นสื่อชนิดใหม่อะค่ะคือเขากลายเป็นลูกผสมตรงกลางระหว่างภาพยนตร์และ gameplay เลยอะ เราเนี่ยมีอิสระการเล่นเกมมากอะค่ะใน Ghost of Tsushima แต่เรากลับต้องเร่งตัวเกมอะในการเล่นเพื่อที่จะเล่นให้จบอะ The Last of Us Part สองอะค่ะ ใช่ค่ะคือทั้งคู่เนี่ยเขาจะเปิดให้เราได้เล่นตามใจบางช่วงนะแต่ Ghost of Tsushima เขาจะเป็นเปิด ฟรีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออแต่ว่าความรู้สึกส่วนตัวการเล่น The Last อะมันด้วยความที่อาจจะบทเรื่องราวมันเลยกดดันนะด้วยเนื้อหาที่มันทิ้งปมไว้อะ ต่อ chapter chapter มันเลยทำให้เราอะอยากรู้เรื่องราวข้างหน้าแล้วเราเนี่ยก็เลยแบบเร่งอะเพื่อที่เราจะไปให้ถึงเพื่อที่เราจะเล่นต่อนะในขณะที่ Ghost of Tsushima อะมันดันเป็นเกมที่มันให้บรรยากาศที่สบายใจอะแล้วเราเล่นที่แบบ มันเป็นการเล่นที่เราเล่นแล้วเรารู้สึกอิ่มสบายใจมากกว่า อ่ามันทำให้เราเห็นอะไรแบบมากมายอะนะ <laughs> โหมัวแต่เดินแล้วก็ถ่ายรูปเป่าขลุ่ย เป่าขลุ่ยขี่ม้า กดลมพัดเป่าขลุ่ย แล้วก็เดินไปอุ้ยทุ่งหญ้าสีแดงอุ้ยดอกไม้สีแดงสวยจังถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ย <laughs> ว่ายน้ำลงไปยืนน้ำถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ยเออไปยืนครึ่งน้ำไปยืนแบบ <laughs> แล้วก็ถ่ายรูปเออ คือมันก็เลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยก็เดินระระหกระเหเร่ร่อน ถึงท่านลุงเนี่ยจะโดนมองโกจับไป <laughs> ทานขนาดไหนก็ไม่รู้ แต่เราก็เลือกที่จะขี่ม้าเป่าขลุ่ยจินไม่มาแล้วล่ะลุงเอ้ย ชิลไปกับสายลมและท้องทุ่งอลังการงานสร้างนะบางคนเนี่ย map แรกอะแผนที่แรกอะเปิดหมดแล้วอะ chapter ยังไม่จบเลย <laughs> chapter หนึ่งอะเปิดแผนที่หมดแล้วไม่ได้ไม่ได้แบบอะไรมัวแต่เดินเปิดแผนที่ถ่ายไปถ่ายมาใช่ไหมลุงนี่ไม่รู้เป็นไงโดนขังนานขนาดไหนแล้วก็ไม่รู้ โดนขังกี่ชั่วโมงแล้วก็ไม่รู้นะ เออเราก็มัวแต่ถ่ายรูปเล่นนะคะ ทีนี้เนี่ยด้วยหัวข้อ Game of the Year เกาลัดเลยให้ความรู้สึกว่าเกาลัดอยากให้เป็น Ghost of Tsushima เออแต่ว่าไม่น่าใช่อ่ะน่าจะเป็น The Last of Us เราเดาเอานะอืม <laughs> เออแถมท้ายนะเราเชียร์ยากุซ่า Yakuza Like a Dragon เออเราอยากให้อย่างน้อยอ่ะขอให้ได้แบบ Best อาร์ พี จี หรืออะไรสักอย่างหนึ่งให้ยากุซ่าได้ไหม เออพอเนื้อเรื่องเขาดีมากเลยอะ ทำแบบระบบอะไรเงี้ยก็ดีนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็คิดว่าเกมไหนน่าจะได้หรืออะไรยังไงก็มาเมาส์กันได้เนาะเอออันนี้ก็เป็นแค่การคาดเดาการคิดเฉยๆนะคะ ก็มาเม้นมาบอกกันได้นะคะโอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไลก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ